อำเภอโพธิ์ทองมีพื้นที่การเกษตร 101,884 ไร่ ปลูกข้าว 85,564 ไร่ คิดเป็นร้อยละ 84 จากการลงพื้นที่เยี่ยมเยียนพบปะเกษตรกรของนักวิชาการส่งเสริมการเกษตร จึงทำให้พบว่า ในพื้นที่ของอำเภอโพธิ์ทอง นอกจากมีการทำนาข้าวแล้ว เกษตรกรส่วนใหญ่มีการปลูกชะอมจำนวนมาก โดยเฉพาะในตำบลโพรังนก ซึ่งเป็นการปลูกริมรั้วบ้าน และตามหัวไร่ปลายนาโดยอำเภอโพธิ์ทองมีพื้นที่การปลูกชะอม 1,683 ไร่ เกษตรกร 643 ราย คิดเป็นร้อยละ 90 ของจังหวัดอ่างทอง และจากการได้พูดคุยกับเกษตรกรจึงทำให้พบว่าการปลูกชะอมถือว่าเป็นพืชที่ช่วยเสริมรายได้ระหว่างรอเก็บเกี่ยวข้าว แต่พบว่าเกษตรกรมีการใช้สารเคมีในการกำจัดโรค แมลง ในปริมาณมากและไม่ถูกต้อง ไม่มีการปรับปรุงบำรุงดิน รวมทั้งใช้วิธีการกำจัดเศษกิ่งชะอมด้วยการเผา จากปัญหาด้านการผลิตที่พบ สำนักงานเกษตรอำเภอโพธิ์ทอง จึงได้เข้าไปส่งเสริมให้ความรู้ในเรื่องการผลิตชะอม โดยเริ่มจากการปรับปรุงบำรุงดิน เมื่อเกษตรกรนำความรู้ที่ได้ไปปรับใช้ในแปลงชะอมของตนเอง และพบความเปลี่ยนแปลง จึงเกิดการบอกต่อจากเกษตรกรสู่เกษตรกรด้วยกันเอง และมีการรวมกลุ่มในการช่วยกันแก้ปัญหา โดยมีสำนักงานเกษตรอำเภอโพธิ์ทองเป็นที่ปรึกษา ซึ่งจากผลการดำเนินงานนี้ สำนักงานเกษตรอำเภอโพธิ์ทอง จึงได้พัฒนากลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกชะอมตำบลโพรังนก เป็นศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนในปี 2558 เพื่อให้เป็นจุดแลกเปลี่ยนเรียนรู้และแก้ไขปัญหาในเรื่องดิน และได้ประสานสถานีพัฒนาที่ดินอ่างทอง เข้ามาร่วมสนับสนุนความรู้ทางด้านวิชาการ การฝึกปฏิบัติ และสนับสนุนปัจจัยการผลิต และได้มีการพัฒนากิจกรรมต่อยอด เป็นการผลิตปุ๋ยหมักคุณภาพสูง เพื่อใช้ปรับปรุงบำรุงดินในแปลงชะอม นอกจากปัญหาที่กล่าวมาแล้วนั้น ปัญหาที่สำคัญอีกด้านหนึ่งคือ เรื่องการบริหารจัดการน้ำ โดยโครงการชลประทานจังหวัดอ่างทอง ได้เข้ามาสนับสนุนข้อมูลเกี่ยวกับปริมาณน้ำ และการคาดการณ์ปริมาณน้ำของอำเภอโพธิ์ทอง เพื่อใช้ในการวางแผนการผลิต และการสำรองแหล่งน้ำในช่วงฤดูแล้ง เพื่อให้เกษตรกรสามารถวางแผนการผลิต ให้สอดคล้องกับปริมาณน้ำได้ เมื่อเกษตรกรเริ่มเห็นความสำคัญของการรวมกลุ่ม และต้องการแก้ไขปัญหาในเรื่องของการผลิต และการตลาดสำนักงานเกษตรอำเภอโพธิ์ทอง และสำนักงานเกษตรจังหวัดอ่างทอง จึงได้เข้ามาส่งเสริมการผลิตชะอมให้ได้คุณภาพ เนื่องจากเล็งเห็นแล้วว่าเป็นพืชที่สามารถพัฒนาให้เป็นอาชีพเสริม และลดความเสี่ยงด้านอาชีพ จากการปลูกข้าวเพียงอย่างเดียว จึงได้ร่วมกันพัฒนาการผลิตชะอมของตำบลโพรังนก โดยเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ โดยใช้ประสบการณ์จากเกษตรกร และข้อมูลทางวิชาการของเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตร เมื่อเกษตรกรได้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลง จากการนำความรู้ที่ได้ไปปรับใช้ในแปลงชะอม และเห็นถึงความสำคัญในการรวมกลุ่ม จึงมีความต้องการพัฒนากลุ่มให้มีความเข้มแข็ง ทั้งในด้านการผลิตและการตลาด จึงได้ปรึกษาสำนักงานเกษตรอำเภอโพธิ์ทอง ซึ่งมีแนวทางที่จะพัฒนาผู้ปลูกชะอมของตำบลโพธิ์รังนกให้เป็นแปลงใหญ่ จึงได้มีการจัดเวทีชุมชน หารือแนวทางในการดำเนินงาน เพื่อพัฒนาเป็นแปลงใหญ่ โดยในปี 2563 ตำบลโพธิ์รังนก อำเภอโพธิ์ทอง ได้มีการจัดตั้งแปลงใหญ่ชะอม มีสมาชิกเข้าร่วม 72 ราย พื้นที่ปลูก 180 ไร่ โดยมีเป้าหมายคือ ลดต้นทุน เพิ่มคุณภาพผลผลิต และเพิ่มรายได้ และในปี 2564 ได้เริ่มนำผลผลิตไปจำหน่ายที่ตลาดไทย ในโครงการผักร่วมใจ ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างกรมส่งเสริมการเกษตร และตลาดไทย ทางตลาดไทยได้จัดสรรพื้นที่จำหน่ายสินค้า GAP พร้อมสนับสนุนการจัดทำ QR Code เพื่อตรวจสอบย้อนกลับ โดยในช่วงสถานการณ์โรคโควิด-19 ระบาด ตลาดไทยได้สนับสนุนพื้นที่พิเศษ ให้เกษตรกรเปิดท้ายรถขายสินค้า เพื่อระบายสินค้าเกษตร โดยผลผลิตจากแปลงใหญ่ชะอม ได้การตอบรับที่ดีจากผู้บริโภค เนื่องจากผลผลิตมีคุณภาพ และยังเป็นการสนับสนุนเกษตรกรโดยตรง ซึ่งไม่ผ่านพ่อค้าคนกลาง จากการขับเคลื่อนงานแบบมีส่วนร่วมระหว่างเกษตรกร กับภาครัฐ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ก่อให้เกิดความเข้มแข็งของกลุ่มชะอมแปลงใหญ่ ตำบลโพธิ์รังนก อำเภอโพธิ์ทอง ร่วมใจแก้จน สร้างรายได้อย่างยั่งยืน สำนักงานเกษตรจังหวัดอ่างทอง ได้มีแนวคิดนำรูปแบบการจัดการแบบมีส่วนร่วม ขยายผลไปยังอำเภออื่น เพื่อพัฒนาเกษตรกรของจังหวัดอ่างทอง ให้เกษตรกรมีความเข้มแข็ง มีรายได้อย่างยั่งยืนต่อไป